ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสิงห์ก็มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญหลวงปู่ดูลย์ครับเหรียญตัวนี้เรียกว่าเหรียญยอกลับพิมพ์ใหญ่ครับผม จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ครับ แต่เหรียญที่ผมจะมาให้ดูวันนี้ครับเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ครับยอกลับพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะบอกจุดจ่ายตังของเหรียญตัวนี้ครับว่าเขาดูอย่างไรครับผม เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงครับผมจำนวนการจัดสร้างเพียงหนึ่งหมื่นเหรียญเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ยอกลับพิมพ์ใหญ่ครับนี่ยอกลับพิมพ์ใหญ่ดูยังไงครับผมนี่ครับ ยอยักษ์ตรงนี้ครับ ครับแกะพิมพ์มาผิดครับผม อันที่จริงยอยักษ์จะมาอย่างนี้ครับ ตอนนี้ครับแกะพิมพ์ผิดยอยักษ์อยู่ฝั่งนี้ครับผม เลยเรียกว่า เหรียญยอกลับครับผม ยอกลับพิมพ์ใหญ่ เหรียญนี้จะสร้างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับผมนะครับ สภาพสวยๆเล่นกันก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับบวกลบ สองพัน สองพันห้าร้อย สภาพสวยๆ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้มาครับสภาพสึกๆครับผม เดี๋ยวผมจะบอกจุดจ่ายตังว่าสึกแบบนี้เขาดูอย่างไรครับ หยิบเหรียญขึ้นมาจะมีเส้นวิ่งคมๆตรงนี้ครับตัวหนังสือครับ ถ้าเหรียญไม่สึกจะดูเห็นชัดครับผม แต่สึกอย่างนี้ก็ยังเห็นอยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูครับเดี๋ยวก็จะมี เส้นวิ่งขวางบนพื้นเหรียญครับขวางแบบนี้ครับ ขวางแนวนี้นะครับผม เต็มเหรียญครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูครับว่า นี่ ตรงตัวหนังสือคำว่าหลวงปู่ดูลย์ครับผม จะมีเส้นวิ่งคมๆครับ เห็นไหมครับต้องเอียงด้วยกับแสงไฟนี่เห็นนะครับ คำว่าหลวงครับใต้เราลิงครับผม เส้นวิ่งคมมากครับผม ถ้าเห็นไม่เส้นคมกว่านี้ครับผม เห็นชัดเลยครับไม่ต้องส่องกล้องครับ แต่ในนี้ผ่านการใช้มาเยอะครับ นี่ครับในร่องยอยักษ์ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วิ่งคมมากครับเส้นครับ เส้นขนแมววิ่งคมชัด หรือว่าใต้เราลิงครับตรงคำว่าหลวงครับ คมมากครับ นี่ครับจุดแรกครับ ดูจุดที่สองครับผม เส้นวิ่งบนพื้นครับนี่ขวางมาเลยครับขวางแบบนี้เลย เต็มพื้นเหรียญครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ เหรียญนี้ค่อนข้าง ผ่านการใช้มาเยอะครับแต่ก็ยัง ดูได้ครับ เห็นไหมครับตรงมุมครับมีเส้นวิ่งคมๆครับผมบางๆครับบางมากครับผม ต้องสังเกตดีๆครับ ต้องเล่นกับแสงไฟครับเห็นไหมครับ มุมนี้ยังไม่เสร็จกันเลยดูชัดเลย เส้นวิ่งขวางขวางเหรียญครับขวางเหรียญ ส่งยากนะครับ เห็นไหมครับตรงมุมนี้ครับผม เส้นจะบางมากครับ กนกของท่านคมชัดครับผม กนกข้างครับ ผิวเรียบตึงครับ ดวงตาคมๆครับ คมชัดลึกครับเมตตา ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับจุดจ่ายเงินด้านหลัง ถึงพระอยู่ในเลี่ยมจะดูจุดนี้ได้ครับผมจะมีเส้นวิ่งผ่ากลางตรงนี้ครับ ถึง ตัวนอนูครับสระอาครับผมถึงพระรัตนากรครับตรงซ้ำ ตรงสระอาครับวิ่ง จากยันตรงนี้นะครับผม วิ่งอย่างนี้คมคมครับมีหนึ่งเส้นครับคมวิ่งมานี่เลย ผมลงกล้องให้ดูครับต้องใส่ลงกล้องครับถึงจะเห็น จุดจ่ายตังของเหรียญตรงนี้ครับต้องมีทุกเหรียญนะครับจุดนี้ครับ ถึงเหรียญจะสึกก็ยังเห็นครับผม เห็นลางๆบางๆครับ เดี๋ยวผม หามุมครับผมหามุมก่อน เห็นไหมครับ เล็กมากครับคมมากครับเส้นนี้ ให้สังเกตตรงยันตรงนี้ครับ ด้านล่างตรงนี้อาจจะสึกครับผ่านการใช้สึกมาให้สังเกตตรงร่องยันนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ครับ สังเกตดูเส้นคมๆตรงนี้ครับผมหนึ่งเส้น นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับเห็นลางๆครับผม นี่ครับตรงยันครับผม ถึงวิ่งถึงนี่ครับนี่ ถึงสระอาครับถ้าเส้นถ้าเรียนไม่สึกจะเห็นชัดครับ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้มาเยอะหน่อยครับ จะมองยาก เห็นในยันครับยังชัดอยู่ เห็นไหมครับชัดเจนครับผม แต่ส่วนมากเหรียญ จะปลิ้นขอบตรงนี้ครับจะมีขอบปลิ้นเกินฝั่งนี้ครับผมทุกเหรียญครับ ที่ผมได้มาสัมผัสมาครับนี่ เห็นไหมครับ แท้ดูง่ายครับนี่ครับ ส่วนมากจะปลิ้นฝั่งนี้ครับ เนื้อเกินปีกเหมือนปีก เหมือนกลางปีกออกมาครับนี่ แล้วก็จะมีเส้นแตกตรงโดเด็กครับผมนี่ครับ คมๆครับหนึ่งเส้น เส้นแตกลงมาครับตรงโดเด็กครับ ชนขอบตรงนี้ครับผม เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นครับเส้น ตรงโดเด็กครับผม นี่ครับคมชัดครับผม เดี๋ยวเราดูจุดจ่ายเงินครับตัวตัดเลยครับผม มาดูตรงนี้ครับนี่ครับ จะมีแท่งตัวตัดครับเป็นแท่งๆครับผมลงกล้องให้ดูครับผมนี่ครับจุดจ่ายเงิน เห็นไหมครับ จะมีร่องตัวตัด นี่ครับ เนี่ยร่องตัวตัดตรงนี้ครับผม นี่ครับคมชัดอยู่ครับ แล้วก็จะมีตัวตัดตรงนี้ด้วยครับ ตรงมุมนี้ครับนี่ครับ แท่งโนนขึ้นมาครับผมตัวตัด นี่ดูง่ายกว่าเฉพาะเหรียญไม่สึกตรงนี้ดูง่ายกว่าเยอะครับ ข้างบนครับผม เห็นไหมครับ นี่ตัวตัดนี้ครับผม ถ้ามีตัวตัดแบบนี้แท้ดูง่ายครับผม จ่ายตังค์ได้เลยนะครับพระอยู่ในเลี่ยมให้ดูตรงนี้ครับ จุดวิ่งตรงตัวหนังสือคมๆแล้วก็ จุดผ่าศูนย์กลางครับ ตรงนี้ครับผมยัน มาถึงนี้ครับถ้าเหรียญที่ไม่สึก ตรงนี้เห็นได้ชัดครับผมตรงเส้นตรงนี้ ทีนี้กรณีเหรียญสึกให้ดูตรงนี้ครับผมข้างบนเนี่ยจะมีเส้นคมๆอยู่ กับปีกตรงนี้ครับ แถดูง่ายครับผม ผมว่าพี่ๆพอเข้าใจครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปคอมเมนต์ได้ครับ สำหรับวันนี้ผมช้างเมืองสิงห์ต้องขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมช้างเมืองสิงห์ต้องกล่าวว่าสวัสดีจูกะบาขอทุกท่านมีความสุขนะครับ